สวัสดีค่ะ ก็คือวันนี้อยู่ที่ร้านซูรุฮะ
แล้วมันมีผลิตภัณฑ์อันนึงที่ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากก็เลยรู้สึกว่า
เออจริงๆอะมีเพื่อนใช้แล้วเพื่อนบอกว่าแกไปลองอันนี้สิมันดี
ใช่
แล้วก็เขาบอกว่าที่ซูรุฮะมี
ไหนตามหาอะไร
มัน Delisma Chamomile Micellar Cleansing Gel คือเขาบอกว่าไอตัว cleansing gel เนี่ย คือมันใช้ง่ายมาก บีบออกมาใช่ป่ะ แล้วมันจะเป็นเจลวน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 บนหน้า แล้วมันเป็น cleansing ที่ล้างเครื่องสำอางแบบว่า
หมดจด
เออ มันไม่มีพวกสารที่จะก่อให้เกิดการระคายเคืองอะไรเงี้ยหกชนิด cleansing gel ก่อน ตัวนี้ 2ถึง3ปั๊ม แล้วก็ลงบนผิวที่แห้งได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการแบบว่าถูนวดวนไป เฮ้ยจริง ๆ มันเป็นเจลที่แบบว่าเกลี่ยง่ายมากเลย มีความละมุนกับผิวมากเลย อ่ะ เจอข้อดีอย่างหนึ่ง ตาไม่มัว แล้วก็ไม่แสบตา อ่ะ ออกอยู่นะเนี่ย ล้างเสร็จอะผิวไม่มีความแห้งตึงเลย แล้วก็รู้สึกว่าผิวมีความนุ่มและสะอาด อย่างแรกนะคะ คือมันเป็นตัว micellar ส่วนตัวที่ 2 ก็คือตัวที่เป็นรูปอยู่ตรงนี้ ก็คือสารสกัดของดอกคาโมไมล์เป็น chamomile extract นะคะ เป็นตัว NMF นะคะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราล้างหน้าแล้วอะผิวเราไม่แห้งตึง คือไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์แน่นอน แล้วก็ไม่มี SLS นะคะ ไม่มีซัลเฟต ไม่มีน้ำมัน แล้วก็ไม่มีซิลิโคน เพราะนั้นคนที่แบบผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่าย เป็นสิวง่ายอะไรพวกนี้ใช้ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรีบไปตุน ดีนะ